สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว การทำนายดวงชะตา ลัคนาราศีต่างๆ ในภาพรวม ในหัวข้อ ชาตะมิถุนา สองห้าหกแปด จากปฏิทินชาวนาโบราณ ผลกระทบจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาว จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีใดบ้าง เรื่องราวการทำนายดวงชะตาลัคนาราศีเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหา ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ เดือนมิถุนายนนี้จักรวาลจะเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก ท่ามกลางดวงดาว นี่อาจเป็นหนึ่งในเดือนที่ยุ่งวุ่นวายที่สุดของปีก็ได้ ลองมาดูกันครับว่า ลัคนาราศีไหนที่จะได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนย้ายของเหล่าดวงดาว เพื่อเตรียมพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน การเปลี่ยนแปลงสำคัญครั้งแรกคือดาวศุกร์เคลื่อนเข้าราศีพฤษภในวันที่หก ดาวศุกร์ครองราศีพฤษภ ดังนั้นที่นี่จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่โปรดของราศีพฤษภ นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปีในการตกแต่งบ้าน อัปเกรดตู้เสื้อผ้าหรือแต่งงาน นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับการสังสรรค์อีกด้วย ดังนั้นทำไมไม่เชิญเพื่อนมาจัดงานเลี้ยงกันที่บ้านหรือปาร์ตี้หมูกระทะกันล่ะ ดาวศุกร์จะคงอยู่ถึงวันที่สี่กรกฎาคม ดาวพุธโคจรรอบราศีกรกฎตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบหก อารมณ์มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ แต่เชื่อความรู้สึกของคุณเถอะ ความรู้สึกจะไม่นำคุณไปผิดทาง เนื่องจากราศีกรกฎเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว จึงเป็นสัปดาห์ที่ดีที่จะสนทนาอย่างมีชีวิตชีวากับคนที่รัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โต๊ะอาหาร ระวังอย่ายึดติดกับอดีต หากคุณเต็มใจที่จะปล่อยวางปัญหาเก่าๆ คุณจะเพลิดเพลินไปกับการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนนี้ ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ เก้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้โคจรมาเป็นเวลานานกว่าทศวรรษแล้ว ดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งหมายความว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับดาวพฤหัส ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะขยายบ้าน ครอบครัว และความปลอดภัยของคุณ ให้ความสำคัญกับประเภทของบ้านที่คุณต้องการ และดำเนินการที่จำเป็นเพื่ออัปเกรดหลังของคุณ ซึ่งอาจหมายถึงการทาสีใหม่หรือย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นปีที่ดีเยี่ยมในการเพิ่มเงินออม ลงทุนในระบบรักษาความปลอดภัยในบ้าน และวางแผนสำหรับค่าใช้จ่ายในอนาคต ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่รักก็สามารถแน่นแฟ้นขึ้นได้เช่นกัน ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในราศีกรกฎจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน จัดเวลาสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนในช่วงจันทร์เต็มดวงในราศีธนูในวันที่ สิบเอ็ด จันทร์นี้จะมีผลดีต่อการเดินทางไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน หากไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ให้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ เช่น เข้าชั้นเรียนอ่านหนังสือ หรือออกไปเที่ยวรอบเมืองใกล้ๆ คำเตือน ดาวพฤหัสเป็นมุมฉากกับดาวเสาร์ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ซึ่งเป็นมุมท้าทายที่อาจสร้างความตึงเครียด ดาวพฤหัสต้องการขยายวงกว้างในขณะที่ดาวเสาร์ชอบขอบเขตจำกัด ดังนั้นควรหาจุดกึ่งกลางในช่วงวันนี้ หากคุณกดดันมากเกินไปในทางใดทางหนึ่ง คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดได้ ครอบครัวอาจเป็นปัญหาในช่วงวันนี้เช่นกัน ปัญหาอาจปรากฏขึ้นจนทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไปไหนไม่ได้ ช่วงเวลาสงบสติอารมณ์อาจป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง เมื่อดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกันย์ในวันที่ สิบเจ็ด ประสิทธิภาพก็จะดีขึ้น การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจะพุ่งสูงขึ้น และคุณจะสามารถหาวิธีการทำงานอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ทำงานหนักขึ้น อย่างไรก็ตาม ราศีกันย์ชอบทำงาน ดังนั้นการทำงานในออฟฟิศเป็นเวลานานจึงยังเป็นไปได้ แม้จะมีนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย การโคจรครั้งนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำสวนและการทำบ้าน ไม่มีเวลาใดดีไปกว่านี้อีกแล้ว หากคุณต้องการรื้อสวนหรือจัดระเบียบที่ซ่อนของคุณ ดาวอังคารจะออกจากราศีกันไปยังราศีตุลในวันที่ หก สิงหาคม ดาวพฤหัสจะปะทะกับดาวเนปจูนในวันที่ สิบแปด ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับดาวเคราะห์แห่งโชคลาภ ในกรณีนี้ความฝันจะพังทลายลง เป้าหมายของคุณมีความสมจริงหรือไม่ คุณรีบเร่งเกินไปจนไม่สามารถดำเนินการตามแผนของคุณได้หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น คุณอาจถูกบังคับ ให้ปรับเปลี่ยนมุมมอง นี่ยังอาจสร้างความปรารถนาที่จะหลบหนี แม้ว่าจะไม่มีอะไรผิดจากการเพ้อฝัน แต่ก็อย่าติดอยู่ตรงนั้นนานเกินไป คุณต้องมีสติสัมปชัญญะหากคุณต้องการเห็นความก้าวหน้า ดวงอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบ โดยจะเน้นที่บ้านครอบครัวและความปลอดภัยเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ต่อจากนี้ ทำโครงการปรับปรุงบ้านช่วงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย ไปเที่ยวพักผ่อนกับคนที่คุณรัก และปรับสมดุลงบประมาณ อารมณ์จะสูงขึ้น ดังนั้นระวังอย่าให้ความรู้สึกของคุณเข้าครอบงำคุณ ดวงอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ที่เร่าร้อนในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันแห่งโชคลาภแห่งปี ดวงอาทิตย์เรียงตัวกับดาวพฤหัสบดีในวันที่ ยี่สิบสี่ ทำให้เกิดแสงสว่างแห่งโชคลาภตลอดทั้งวัน เสี่ยงโชคตัดสินใจอย่างกล้าหาญและตอบรับโอกาสต่างๆ จำไว้ว่าโชคลาภมักเข้าข้างผู้กล้า หากคุณกำลังมองหาบ้านใหม่ หรือต้องการเริ่มต้นครอบครัวให้ทำเครื่องหมายวันที่ ยี่สิบห้า บนปฏิทินของคุณ ดวงจันทร์ใหม่ในราศีกรกฎจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการมีชีวิตที่ดีขึ้น การทำข้อตกลงด้านอสังหาริมทรัพย์ และการมีบุตร ในที่สุดดาวพุธจะเคลื่อนเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบหก ขณะที่คุณเคลื่อนย้ายผ่านช่วงนี้ คุณสามารถแสดงออกถึงตัวเองได้อย่างสวยงาม นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ที่เร้าใจ การเขียนเชิงสร้างสรรค์ และการสนทนาจากใจจริง คุณมีเวลาถึงวันที่สองกันยายน เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศที่แสนอบอุ่นใจนี้ และนี่คือเรื่องราวของดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณเนื้อหาจากเทเรซา รีด ออลเมเนจ ดอท คอม หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง